ผู้เชื่อมั่นในตถาคต ที่สำเร็จในโลกนี้และที่ละโลกนี้ไปแล้วจึงสำเร็จ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลเหล่าใดเหล่าหนึ่งเชื่อมั่นในเรา บุคคลเหล่านั้นทั้งหมดเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิ บุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิเหล่านั้นห้าจำพวกสำเร็จในโลกนี้ และอีกห้าจำพวกละโลกนี้ไปแล้วจึงสำเร็จ บุคคลห้าจำพวกเหล่าไหนที่สำเร็จในโลกนี้ คือสัตตคตุปรมะ โกลังโกละ เอกพีชี สกทาคามี อรหันต์ในปัจจุบัน บุคคลห้าจำพวกเหล่านี้แลสำเร็จในโลกนี้ บุคคลห้าจำพวกเหล่าไหนละโลกนี้ไปแล้วจึงสำเร็จ คืออันตราปรินิพพายี อุปหัจจะปรินิพพายี อสังขาระปรินิพพายี สสังขาระปรินิพพายี อุทธังโสโตอกนิฏฐคามี บุคคลห้าจำพวกเหล่านี้แลละโลกนี้ไปแล้วจึงสำเร็จ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลเหล่าใดเหล่าหนึ่งเชื่อมั่นในเรา บุคคลเหล่านั้นทั้งหมดเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิ บุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิเหล่านั้นห้าจำพวกสำเร็จในโลกนี้ และอีกห้าจำพวกละโลกนี้ไปแล้วจึงสำเร็จ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลเหล่าใดเหล่าหนึ่งเลื่อมใสอย่างไม่หวั่นไหวในเรา บุคคลเหล่านั้นทั้งหมดเป็นผู้ถึงกระแสนิพพาน บุคคลผู้ถึงกระแสนิพพานเหล่านั้นห้าจำพวกสำเร็จในโลกนี้ และอีกห้าจำพวกละโลกนี้ไปแล้วจึงสำเร็จ บุคคลห้าจำพวกเหล่าไหนที่สำเร็จในโลกนี้ คือสัตตคตุปรมะ โกลังโกละ เอกพีชี สกทาคามี อรหันต์ในปัจจุบัน บุคคลห้าจำพวกเหล่านี้แลสำเร็จในโลกนี้ บุคคลห้าจำพวกเหล่าไหนละโลกนี้ไปแล้วจึงสำเร็จ คืออันตราปรินิพพายี อุปหัจจะปรินิพพายี อสังขาระปรินิพพายี สสังขาระปรินิพพายี อุทธังโสโตอกนิฏฐคามี บุคคลห้าจำพวกเหล่านี้แลละโลกนี้ไปแล้วจึงสำเร็จ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลเหล่าใดเหล่าหนึ่งเลื่อมใสอย่างไม่หวั่นไหวในเรา บุคคลเหล่านั้นทั้งหมดเป็นผู้ถึงกระแสนิพพาน บุคคลผู้ถึงกระแสนิพพานเหล่านั้นห้าจำพวกสำเร็จในโลกนี้ และอีกห้าจำพวกละโลกนี้ไปแล้วจึงสำเร็จ ข้อแตกต่างระหว่างอริยสาวกผู้ได้สดับกับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับเมื่อได้สมาธิ รูปสัญญา ภิกขุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้มีอยู่ในโลกหาได้ในโลก สี่จำพวกอะไรบ้าง คือ บุคคลบางคนในโลกนี้ เพราะสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุปฐมฌาน มีวิตก มีวิจาร มีปิติและสุข อันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ เขาย่อมชอบใจธรรมนั้น ปรารถนาธรรมนั้น และถึงความยินดีด้วยธรรมนั้น เขาดำรงอยู่ในธรรมนั้น น้อมใจไปในธรรมนั้น อยู่มากด้วยธรรมนั้น ไม่เสื่อมจากธรรมนั้นเมื่อทำกาละ ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าพรหมกายิกา ภิกขุทั้งหลาย กัปหนึ่งเป็นประมาณอายุของเทวดาเหล่าพรหมกายิกา ปุถุชนดำรงอยู่ในชั้นพรหมกายิกานั้นตราบเท่าตลอดอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้ว ย่อมเข้าถึงนรกบ้าง กำเนิดเดรัจฉานบ้าง เปรตวิสัยบ้าง ส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาคดำรงอยู่ในชั้นพรหมกายิกานั้นตราบเท่าสิ้นอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้ว ย่อมปรินิพพานในภพนั้นเอง ภิกขุทั้งหลาย นี้เป็นความผิดแผกแตกต่างกัน เป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกัน เป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกัน ระหว่างอริยสาวกผู้ได้สดับ กับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ในเมื่อคติอุบัติยังมีอยู่ อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ เพราะสงบวิตกและวิจารเสียได้ จึงบรรลุทุติยฌาน อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งจิตในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่ เขาย่อมชอบใจธรรมนั้น ปรารถนาธรรมนั้น และถึงความยินดีด้วยธรรมนั้น เขาดำรงอยู่ในธรรมนั้น น้อมใจไปในธรรมนั้น อยู่มากด้วยธรรมนั้น ไม่เสื่อมจากธรรมนั้น เมื่อทำกาละ ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าอาภัสระ ภิกขุทั้งหลาย สองกัปเป็นประมาณอายุของเทวดาเหล่าอาภัสระ ปุถุชนดำรงอยู่ในชั้นอาภัสระ ตราบเท่าตลอดอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้ว ย่อมเข้าถึงนรกบ้าง กำเนิดเดรัจฉานบ้าง เปรตวิสัยบ้าง ส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาค ดำรงอยู่ในชั้นอาภัสระนั้น ตราบเท่าตลอดอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้ว ย่อมปรินิพพานในภพนั้นเอง ภิกขุทั้งหลาย นี้เป็นความผิดแผกแตกต่างกัน เป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกัน เป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกัน ระหว่างอริยสาวกผู้ได้สดับ กับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ในเมื่อคติอุบัติยังมีอยู่ อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้เพราะความจางคลายไปแห่งปีติจึงอยู่อุเบกขา มีสติสัมปชัญญะและย่อมเสวยสุขด้วยกาย จึงบรรลุตติยฌานอันเป็นฌานที่พระอริยะทั้งหลายกล่าวว่า ผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นสุข เขาย่อมชอบใจธรรมนั้นปรารถนาธรรมนั้นและถึงความยินดีด้วยธรรมนั้น เขาดำรงอยู่ในธรรมนั้นน้อมใจไปในธรรมนั้นอยู่มากด้วยธรรมนั้นไม่เสื่อมจากธรรมนั้น เมื่อทำกาละย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าสุภกิณหะ ภิกขุทั้งหลายสี่กัปเป็นประมาณอายุของเทวดาเหล่าสุภกิณหะ ปุถุชนดำรงอยู่ในชั้นสุภกิณหะนั้นตราบเท่าตลอดอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมเข้าถึงนรกบ้างกำเนิดเดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้าง ส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาคดำรงอยู่ในชั้นสุภกิณหะนั้นตราบเท่าตลอดอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมปรินิพพานในภพนั้นเอง ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นความผิดแผกแตกต่างกันเป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกันเป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกันระหว่างอริยสาวกผู้ได้สดับกับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในเมื่อคติอุบัติยังมีอยู่ อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้เพราะละสุขและทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งหลายในกาลก่อน จึงบรรลุจตุตฌานอันไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีแต่สติอันบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ เขาย่อมชอบใจธรรมนั้นปรารถนาธรรมนั้นและถึงความยินดีด้วยธรรมนั้น เขาดำรงอยู่ในธรรมนั้นน้อมใจไปในธรรมนั้นอยู่มากด้วยธรรมนั้นไม่เสื่อมจากธรรมนั้น เมื่อทำกาละย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าเวหัพละ ภิกขุทั้งหลาย500 กัปเป็นประมาณอายุของเทวดาเหล่าเวหัพละ ปุถุชนดำรงอยู่ในชั้นเวหัพละนั้นตราบเท่าตลอดอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้ว ย่อมเข้าถึงนรกบ้างกำเนิดเดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้าง ส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาคดำรงอยู่ในชั้นเวหัพละนั้นตราบเท่าตลอดอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมปรินิพพานในภพนั้นเอง ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นความผิดแผกแตกต่างกันเป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกันเป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกันระหว่างอริยสาวกผู้ได้สดับกับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ในเมื่อคติอุบัติยังมีอยู่ ภิกขุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกนี้แลมีอยู่ในโลกหาได้ในโลก ข้อแตกต่างระหว่างอริยสาวกผู้ได้สดับกับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับเมื่อเจริญพรหมวิหาร ภิกขุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกนี้มีอยู่ในโลกหาได้ในโลก สี่จำพวกอะไรบ้างคือ บุคคลบางคนในโลกนี้มีจิตประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ก็เหมือนอย่างนั้น ทั้งเบื้องบนเบื้องล่างและเบื้องขวาง เขาแผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้นในที่ทั้งปวงแก่สัตว์ทั้งหลายทั่วหน้าเสมอกันด้วยจิตอันประกอบด้วยเมตตาเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแล้วแลอยู่ เขาย่อมชอบใจธรรมนั้นปรารถนาธรรมนั้นและถึงความยินดีด้วยธรรมนั้น เขาดำรงอยู่ในธรรมนั้นน้อมใจไปในธรรมนั้นอยู่มากด้วยธรรมนั้นไม่เสื่อมจากธรรมนั้น เมื่อทำกาละย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าพรหมกายิกา ภิกขุทั้งหลายกัปหนึ่งเป็นประมาณอายุของเทวดาเหล่าพรหมกายิกา ปุถุชนดำรงอยู่ในชั้นพรหมกายิกานั้นตราบเท่าตลอดอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมเข้าถึงนรกบ้างกำเนิดเดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้าง ส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาคดำรงอยู่ในชั้นพรหมกายิกานั้นตราบเท่าสิ้นอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมปรินิพพานในภพนั้นเอง ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นความผิดแผกแตกต่างกันเป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกันเป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกันระหว่างอริยสาวกผู้ได้สดับกับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในเมื่อคติอุบัติยังมีอยู่ อีกประการหนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้มีจิตประกอบด้วยกรุณาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ก็เหมือนอย่างนั้น ทั้งเบื้องบนเบื้องล่างและเบื้องขวาง เขาแผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้นในที่ทั้งปวงแก่สัตว์ทั้งหลายทั่วหน้าเสมอกันด้วยจิตอันประกอบด้วยเมตตาเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแล้วแลอยู่ เขาย่อมชอบใจธรรมนั้นปรารถนาธรรมนั้นและถึงความยินดีด้วยธรรมนั้น เขาดำรงอยู่ในธรรมนั้นน้อมใจไปในธรรมนั้นอยู่มากด้วยธรรมนั้นไม่เสื่อมจากธรรมนั้น เมื่อทำกาละย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าอาภัสระ ภิกขุทั้งหลายสองกัปเป็นประมาณอายุของเทวดาเหล่าอาภัสระ ปุถุชนดำรงอยู่ในชั้นอาภัสระนั้นตราบเท่าตลอดอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมเข้าถึงนรกบ้างกำเนิดเดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้าง ส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาคดำรงอยู่ในชั้นอาภัสระนั้นตราบเท่าตลอดอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมปรินิพพานในภพนั้นเอง ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นความผิดแผกแตกต่างกันเป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกันเป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกันระหว่างอริยสาวกผู้ได้สดับกับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในเมื่อคติอุบัติยังมีอยู่ อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้มีจิตประกอบด้วยมุทิตาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ก็เหมือนอย่างนั้น ทั้งเบื้องบนเบื้องล่างและเบื้องขวาง เขาแผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้นในที่ทั้งปวงแก่สัตว์ทั้งหลายทั่วหน้าเสมอกันด้วยจิตอันประกอบด้วยเมตตาเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแล้วแลอยู่ เขาย่อมชอบใจธรรมนั้นปรารถนาธรรมนั้นและถึงความยินดีด้วยธรรมนั้น เขาดำรงอยู่ในธรรมนั้นน้อมใจไปในธรรมนั้นอยู่มากด้วยธรรมนั้นไม่เสื่อมจากธรรมนั้น เมื่อทำกาละย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าสุภกิณหะ ภิกขุทั้งหลายสี่กัปเป็นประมาณอายุของเทวดาเหล่าสุภกิณหะ ปุถุชนดำรงอยู่ในชั้นสุภกิณหะนั้นตราบเท่าตลอดอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมเข้าถึงนรกบ้างกำเนิดเดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้าง ส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาคดำรงอยู่ในชั้นสุภกิณหะนั้นตราบเท่าตลอดอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมปรินิพพานในภพนั้นเอง ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นความผิดแผกแตกต่างกันเป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกันเป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกันระหว่างอริยสาวกผู้ได้สดับกับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในเมื่อคติอุบัติยังมีอยู่ อีกประการหนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้มีจิตประกอบด้วยอุเบกขาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ก็เหมือนอย่างนั้น ทั้งเบื้องบนเบื้องล่างและเบื้องขวาง เขาแผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้นในที่ทั้งปวงแก่สัตว์ทั้งหลายทั่วหน้าเสมอกันด้วยจิตอันประกอบด้วยเมตตาเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแล้วแลอยู่ เขาย่อมชอบใจธรรมนั้นปรารถนาธรรมนั้นและถึงความยินดีด้วยธรรมนั้น เขาดำรงอยู่ในธรรมนั้นน้อมใจไปในธรรมนั้นอยู่มากด้วยธรรมนั้นไม่เสื่อมจากธรรมนั้น เมื่อทำกาละย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าเวหัพละ ภิกขุทั้งหลาย500 กัปเป็นประมาณอายุของเทวดาเหล่าเวหัพละ ปุถุชนดำรงอยู่ในชั้นเวหัพละนั้นตราบเท่าตลอดอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมเข้าถึงนรกบ้างกำเนิดเดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้าง ส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาคดำรงอยู่ในชั้นเวหัพละนั้นตราบเท่าสิ้นอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมปรินิพพานในภพนั้นเอง ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นความผิดแผกแตกต่างกันเป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกันเป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกันระหว่างอริยสาวกผู้ได้สดับกับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในเมื่อคติอุบัติยังมีอยู่ ภิกขุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกนี้แลมีอยู่ในโลกหาได้ในโลก ข้อแตกต่างระหว่างอริยสาวกผู้ได้สดับกับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับเมื่อได้สมาธิ อรูปสัญญา ภิกขุทั้งหลายบุคคลสามจำพวกนี้มีอยู่ในโลกหาได้ในโลก สามจำพวกอะไรบ้าง คือ บุคคลบางคนในโลกนี้เพราะก้าวล่วงรูปสัญญาเสียได้โดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะการไม่ใส่ใจซึ่งนานัตตสัญญา จึงเข้าถึงอากาสานัญจายตนะอันมีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สุดดังนี้แล้วแลอยู่ เขาย่อมชอบใจธรรมนั้นปรารถนาธรรมนั้นและถึงความยินดีด้วยธรรมนั้น เขาดำรงอยู่ในธรรมนั้นน้อมใจไปในธรรมนั้นอยู่มากด้วยธรรมนั้น ไม่เสื่อมจากธรรมนั้นเมื่อทำกาละ ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเหล่าเทวดาที่เข้าถึงชั้นอากาสานัญจายตนะ ภิกขุทั้งหลายเหล่าเทวดาที่เข้าถึงชั้นอากาสานัญจายตนะ มีอายุประมาณ 20,000 กัป ปุถุชนดำรงอยู่ในชั้นอากาสานัญจายตนะนั้นตราบเท่าสิ้นอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้ว ย่อมเข้าถึงนรกบ้างกำเนิดเดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้าง ส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาคดำรงอยู่ในชั้นอากาสานัญจายตนะนั้นตราบเท่าสิ้นอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมปรินิพพานในภพนั้นเอง ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นความผิดแผกแตกต่างกันเป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกันเป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกันระหว่างอริยสาวกผู้ได้สดับกับปุถุชนผู้มิได้สดับ ในเมื่อคติอุบัติยังมีอยู่ อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้เพราะผ่านพ้นอากาสานัญจายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวง จึงเข้าถึงวิญญาณัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่า วิญญาณไม่มีที่สิ้นสุด เขาย่อมชอบใจธรรมนั้นปรารถนาธรรมนั้นและถึงความยินดีด้วยธรรมนั้น เขาดำรงอยู่ในธรรมนั้นน้อมใจไปในธรรมนั้นอยู่มากด้วยธรรมนั้น ไม่เสื่อมจากธรรมนั้นเมื่อทำกาละ ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเหล่าเทวดาที่เข้าถึงชั้นวิญญาณัญจายตนะ ภิกขุทั้งหลายเหล่าเทวดาที่เข้าถึงชั้นวิญญาณัญจายตนะ มีอายุประมาณ 40,000 กัป ปุถุชนดำรงอยู่ในชั้นวิญญาณัญจายตนะนั้นตราบเท่าสิ้นอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้ว ย่อมเข้าถึงนรกบ้างกำเนิดเดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้าง ส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาคดำรงอยู่ในชั้นวิญญาณัญจายตนะนั้นตราบเท่าสิ้นอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมปรินิพพานในภพนั้นเอง ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นความผิดแผกแตกต่างกันเป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกันเป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกันระหว่างอริยสาวกผู้ได้สดับ กับปุถุชนผู้มิได้สดับ ในเมื่อคติอุบัติยังมีอยู่ อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้เพราะผ่านพ้นวิญญาณัญจายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวง จึงเข้าถึงอากินจัญญายตนะ อันมีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มี เขาย่อมชอบใจธรรมนั้นปรารถนาธรรมนั้นและถึงความยินดีด้วยธรรมนั้น เขาดำรงอยู่ในธรรมนั้นน้อมใจไปในธรรมนั้น อยู่มากด้วยธรรมนั้น ไม่เสื่อมจากธรรมนั้นเมื่อทำกาละ ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเหล่าเทวดาที่เข้าถึงชั้นอากินจัญญายตนะ ภิกขุทั้งหลายเหล่าเทวดาที่เข้าถึงชั้นอากินจัญญายตนะมีอายุประมาณ 60,000 กัป ปุถุชนดำรงอยู่ในชั้นอากินจัญญายตนะนั้นตราบเท่าสิ้นอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมเข้าถึงนรกบ้าง กำเนิดเดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้าง ส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาคดำรงอยู่ในชั้นอากินจัญญายตนะนั้นตราบเท่าสิ้นอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมปรินิพพานในภพนั้นเอง ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นความผิดแผกแตกต่างกันเป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกันเป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกันระหว่างอริยสาวกผู้ได้สดับกับปุถุชนผู้มิได้สดับในเมื่อคติอุบัติยังมีอยู่ ภิกขุทั้งหลายบุคคลสามจำพวกนี้แลมีอยู่ในโลกหาได้ในโลก อริยสาวกผู้ประกอบด้วยสังโยชน์แต่ไม่มีสังโยชน์ที่เป็นเหตุให้กลับมายังโลกนี้อีก ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนท้องฟ้าอันอยู่ห่างไกลที่ปราศจากเมฆหมอกในสรทสมัย ดวงอาทิตย์ขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วย่อมขจัดความมืดที่อยู่ในอากาศเสียทั้งหมด แล้วส่องแสงร้อนแรงและรุ่งโรจน์อยู่ฉันใด ภิกขุทั้งหลายฉันนั้นก็เหมือนกัน เมื่อใดธรรมจักขุอันปราศจากธุลีปราศจากมลทินเกิดแก่อริยสาวก พร้อมกับความเกิดขึ้นแห่งทัศนะ อริยสาวกนั้นย่อมละสังโยชน์สามอย่างได้คือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ลำดับต่อมาอริยสาวกออกจากธรรมสองประการคืออภิชฌาและพยาบาท อริยสาวกนั้นสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายบรรลุปฐมฌานมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลายถ้าอริยสาวกนั้นพึงทำกาละในสมัยนั้น เธอย่อมไม่มีสังโยชน์ที่เป็นเหตุให้อริยสาวกผู้ยังประกอบด้วยสังโยชน์พึงกลับมายังโลกนี้อีก